เอิญทำเอิญท้องอ่ะ เอาแล้วทำยังไงอ่ะ
อ่ะ
แล้วเอิญจะได้เรียนต่อเหรอ
ตอนทำไม่มาป้องกัน
ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก
แม่น่ะไม่มีปัญหาหรอกมีปัญหาทำไม เขาจะเอายังไงเขาจะทำยังไง
สวัสดีครับมัน
สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับช่อง
บิเล่
เออเน่ Channel
Channel
วันนี้เราก็จะมาทำ
คือเราจะมาแกล้งแม่กันนะ ว่า
แกล้งว่าเอิญท้องนะคะ
ใช่ คือเราที่เราพูดค่อยนะพูดดังไม่ได้เดี๋ยวแม่ได้ยินนะ
เราจะมาดูกันว่าเขาจะโกรธหรือว่าเขาจะโกรธแม่เลย
ยัง คงต้องโกรธนะ
เราต้องเตรียมยาดมไว้แล้วล่ะ ได้เตรียมไว้ไหม
ไม่รู้อยู่ที่บ้านแต่แบบเราแบบ ต้องทำให้เนียนที่สุดนะแบบ
ใช่ เราจะขำไม่ได้
คือแบบต้องหลุดไม่ได้เลยคือแบบมีโอกาสครั้งเดียวอ่ะ คือ
สถานการณ์มันต้องตึงเครียดไว้บ้างแหละ
ใช่ต้องแบบ ต้องนิ่งนิ่งเลยนะนิ่งเลยโอเคครับก็ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ เราไปดูกันเลยดีกว่า
ไปดูกันเลย
เรียนคือ เป็นกล้องไว้ แม่ทำอะไรเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้ว
พ่อมีอะไรจะคุยด้วยอยู่
ใช่
เบนน่ะ
เออ มีอะไรคุยมา
แม่เสร็จยังมานี่นี่
ฮะ
เนี่ย
อะไรนะ
มาตรงนี้ดิ
เอาพ่อตัดไว้นี่ที่
มีอะไรจะคุยด้วย
ไม่ได้อาบน้ำเอาขึ้นมา
ตรงนี้
ไม่ต้องใกล้กันนะ
มาตรงนี้ มันสำคัญ
ต้องคันขนาดไหน
ตรงนี้ มานั่งนี้
ว่ามา
แม่จะว่าเป็นไหม
ว่าไง
แม่จะโกรธไหม แม่จะโกรธเป็นไหมอ่ะ
อ้าวก็พูดมาก่อนดิยังไม่รู้จะโกรธได้ไง
เออน่ะ
ทำไม เอาพูดมาเร็วๆอ้าว เอาไอ้นี่ มันเรื่องอะไร
มันหนักเรื่องมันหนัก
หนักว่า
เออหนัก
ว่ามา
เป็นทำเอิญท้องอ่ะ
แล้วทำไงจะเรียน
ฮะ
แล้วทำไงจะเรียนได้
มันทำยังไงอ่ะเอิญก็ยังเรียนไม่จบเลย
เอา มึงโกหกกูป่ะเนี่ย
เรียนไม่จบเลย
อืม
มันทำอะไรไม่ได้แล้ว
แล้วทำยังไงอ่ะ
อ้าวมันท้องมันก็ต้องเอาไว้แล้วเนาะ มันจะไปออกอ่ะบาปนะมึง อันลกนะมึง หากินไม่ขึ้นนะมึง เออทำอะไรไม่คิด
เอาแล้วทำยังไงอ่ะ
อ้าว
แล้วเอิญจะได้เรียนต่อเหรอ
น่าตอนทำไม่มาป้องกัน
ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก ต้อง เลิกกันก่อน
หากินไม่ขึ้นตลอดชีวิตนะ เห็นมาหลายคนแล้ว
ที่พามาก็มาคุยเรื่องนี้แหละ
แล้วพี่รู้ยังเหรอ
ยังไม่รู้ค่ะ
ทำไมตอนทำไม่คิดอ่ะทำไมไม่ป้องกัน โตแล้วนะ แม่นะไม่ยากหรอก เออ แม่นะไม่ยากหรอกแล้วเออไม่ต้องเรียนนะดิ แม่นะไม่คิดยากเลยไม่ทำ
แล้ว นี่จะเอายังไงอ่ะ
อ้าวไปตัดสินใจกันยังไงเอิญจะเอาไง
ยังไม่รู้เลยยังไม่คุยกับพี่เขาเลย
แต่ไม่ยากแล้วแม่ก็เลี้ยงได้อยู่กับแม่แม่ก็เลี้ยงได้แหละไม่มีปัญหาหรอก แต่กลัวพี่สาวเขากลัวพี่เขยเขานั่นเด็กเขาจะเสียใจไหมกลัวความรู้สึกของพี่เขาแต่แม่มันไม่มีปัญหาหรอก แต่เรียนไม่เรียนมันก็แค่นั้นแหละไม่เป็นไรให้เบ้นเรียนคนเดียว เบ้นทำงานคนเดียวก็ พี่สาวพี่เขยเขาแค่นั้นแหละถ้าเขาเข้าใจ แม่ก็ไม่ยาก ก็คุยกันได้
แม่เสียใจไหม
ไม่เสียใจทำไม เสียใจเรื่องอะไรล่ะ เรื่องมันธรรมดาของมนุษย์ เมื่อมันเป็นไปแล้วเราก็ต้องยอมรับ เบ้นการเรียนก็จะจบแล้วฝึกแล้วก็ฝึกงานแล้ว ถ้าแค่เอิญคนเดียวมันก็จะอยู่กับเราไม่ได้เนอะ
อืม
แต่ความรู้สึกแม่ไม่มีอะไรหรอกแม่ก็ดีใจที่ทักมาเป็นไงก็อยากจะเกิดมันก็ทำไงได้อ่ะ
จะเอายังไงต่อจากนี้
ต้องคุยกับพี่เขาก่อน ต้องไปคุยกับพี่เขาก่อน แม่นะไม่มีปัญหาหรอกมีปัญหาทำไม เขาจะเอายังไงเขาจะทำยังไง มึงคิดในใจมึงคิดจะเอาออกไหมมึงเนี่ย
ไม่
ไม่ได้นะ
ไม่เอาออก
บอกไม่ได้นะ กรรมตลอดชีวิตนะหากินไม่ขึ้นมันขี่คอไว้เลยนะ
อืม
แต่เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานไม่ต้องห่วงหรอกเนี่ยพ่อแม่ก็อยู่ บ้านเราก็มีแม่ห่วงความรู้สึกของพี่เขาเฉยๆก็แล้วแต่เราก็คุยกันได้ทำไงของเราก็คุยกันดีๆแต่แม่จะไปคุยด้วย คุยกับเขาก่อนเกินๆกับเขาก่อนแล้วพ่อกับแม่จะไปคุยกับเขาด้วย
แล้วถ้าเขารับไม่ได้อะ
ขอรับไม่ได้ไปฆ่าแกงกันยังไงล่ะ ก็คน แม่ ก็ได้บอกเองอยู่กับเรื่องเองว่าโตแล้วเองว่ารู้แม่ก็รู้ว่าไอ้พวกเองรู้ ไว้เรียนจบกันก่อนหรือยังไงค่อยนั่น ทีนี้ เองก็ไม่รู้ ตังก็ให้ไปไม่ซื้อถุงถังกันน่ะ ไม่ได้ นั่นหรอกแต่ว่าแม่ห่วงความรู้สึกของพี่เขาเฉยๆแม่ไม่เป็นไรหรอก อยู่กับแม่แม่ก็ อยู่ด้วยกันนี่แหละ
จะอยู่ได้เหรอ
เงินอยู่ได้ไหม
คิดหนัก แล้วเรื่องเรียนอะ
เรื่องเรียนเขาจะให้เรียนได้ยังไงล่ะลูก หรือว่าเราไปเรียนก่อนโตท้องโตหรือว่ายังไง หรือเรียนยังไง
ถ้าเรียนก็ต้อง drop ทิ้งไว้แหละ แต่คง ไม่ได้หรอก
ไม่ได้เรียนหรอกเพราะว่าถ้ามีลูกเราก็ต้อง
อืม
พูดถึงไอ้เรื่องอดตายมันไม่อดหรอกมันไม่อดหรอกแม่ก็มีอาชีพของแม่รถก็มีอะไรก็มี ที่ตลาดที่ทางก็มี
ไอ้พ่อว่าจะไป ดูร้านที่มาขายไว้สักร้านหนึ่ง เนี่ยให้พวกเองไปขายกัน
รถก็เดี๋ยวก็ให้หัดขับหมดเนี่ยให้มันเป็นหมดแล้วรถยนต์น่ะ
ไม่ได้นะออกไม่ได้นะ
แม่ไม่ได้ห่วงทางนี้ไม่ต้องห่วงทางนี้แม่ไม่ต้องห่วงหรอกเอาเบนซ์นะแม่ยังไงต้องให้ทำงานเป็นเสาหลักอยู่แล้ว
เออ
ก็ห่วง แต่ว่าไอ้เรื่องจบไม่จบก็ไม่ได้ว่าหรอกแต่ว่ากลัวพี่สาวเขา พี่เขยเขา เออ แล้วหนูกล้าบอกปะล่ะ
ไม่
อ้าวแล้วทำไงไม่กล้าบอก เอาถ้าเกิดท้องโตขึ้นมาล่ะ แล้วรู้ยังว่ามันเมนมันมา ไม่มากี่เดือนแล้ว
มันไม่มา2-3 เดือนแล้ว
อ้าว
แล้วไปตรวจดูแล้วมันขึ้น2 ขีด
เออเออ2-3 เดือนแล้วเนี่ยเห็นไหมแล้วยังไม่ได้ไปหาหมอเลย
จะมองว่า
อืม
ตึงเครียด
ว่ามันโกหกแม่
ยิ้มไม่กล้า
พ่อไม่ได้หลาน
รู้สึกไง
ตึงเครียดกันหมดเลย
ไม่ได้หลานอยู่แล้ว ไม่ได้เลยแม่ ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้
รู้สึกยังไง รู้สึกยังไง
ไม่รู้สึกเลย เกมพลิกไหมเนี่ย
โดนต้ม
ไปดูสีหน้าพ่อเขาหน่อยดูสีหน้า
ไม่รู้สึกยังไง รู้สึกยังไงดีใจไหม
พูดไม่ออก
ดีใจไหมรู้สึกยังไง
ไม่ดีใจหรอกกูไม่ได้หลาน
จะร้องไห้แล้ว
ทำไม
พี่บิ๊กพี่เป็นคนคิดคอนเทนต์นี้
เป็นไง รู้สึกยังไง มันจะร้องไห้
อ้าวจะร้องไห้แล้วกูไม่ได้หลาน
โดนแกล้งโดนแกล้งร้องไห้
นึกว่ากูจะได้หลาน
พูดไม่ออก
พูดไม่ออกเลย
ปิดคลิป
ไปอีกคลิป
ปิดภาพม่าน ก็แก๊กอยู่หลังนู้นพอ เออ
เอิญดูต้นทางยัง
เกือบไปแล้ว หลอกได้สนิท
เชื่อสนิทใจเลย
เชื่อสนิทเลย
ครับคิดไปถึงว่ามึงจะหลอกคนเนาะมึงคิดว่าคือเอง มึงคิดว่ามึงจะหลอกเรื่องนี้กู
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้
ได้แกล้งสำเร็จแล้ว
สำเร็จ
แม่ใจไม่หลาน
อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย